สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงครึ่งนะคะ หลังจากดูรายการวูดดี้เกิดมาคุยเสร็จพี่พิมพ์ก็จะ มาทำก๋วยเตี๋ยวทานค่ะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันดับแรกที่เราเตรียมก็คือเตรียมหมูหมักนะคะ พี่พิมพ์ก็จะหั่นหมูสไลด์หมูแล้วก็หมักหมูทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ก็จะมีน้ำปลา ซอสหอยนางรมแล้วก็พริกไทยดำนะคะ หมักทิ้งไว้ ช่วงที่เราหมักทิ้งไว้ เราก็มาเตรียมพวกพริกดองพริกป่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หั่นผักบุ้งถั่วงอกล้างให้สะอาด ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งแล้วก็ขึ้นช่ายหั่นๆเล็กๆแล้วก็รวมกันไว้ แล้วเราก็มาทำน้ำซุปค่ะ น้ำซุปเราก็จะมี ค่ะเห็ดหลินจือเม็ดเก๋ากี้ป่วยกั๊กแล้วก็ลูกชิ้นนะคะเราก็เปิดไฟอ่อนๆ ต้มมันไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำหม้อร้อนๆที่เราจะลวกเส้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะขอสวิชมานะคะ มาดู พี่พิมพ์กัน หน้าดำมากคำเครียดนะไม่ชอบนะอย่างเงี้ย เอาช่างมันเถอะค่ะยังไงก็ดำอยู่แล้วเนาะชีวิตนี้โอเคค่ะ ก็คือว่าตะกี้ดูรายการที่เกิดมาคุยแล้วเป็นยังไงคะกับน้องเอมมี่ ได้ข้อคิดนะคะ หลังจากที่เราดูรายการนะคะ ก็คือมีข้อคิดง่าย ๆ ก็คือการให้โอกาสคนค่ะ ไม่ว่า อดีตเขาจะเคยผ่านอะไรมาทำอะไรคำเดียวค่ะ ถ้าสังคม ไม่ใช่สังคมค่ะ ครอบครัวต้องทำการยอมรับแล้วก็ให้อภัยตรงนี้ค่ะไม่ใช่ให้อภัยพูดผิดค่ะ ไม่ได้ให้อภัย ให้โอกาสน้องเขาค่ะ ให้โอกาสไม่ว่าเราจะทำผิด ใครจะทำอะไรผิดคำเดียวค่ะ สังคมให้โอกาสเรา ครอบครัวเข้าใจเรา เพื่อนรอบข้างเข้าใจเราแค่นี้ค่ะ เราก็จะมีความสุขค่ะ การให้โอกาสคนค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ นี่คือ พี่พีมค่ะ ไม่ได้ทำตัวเป็นนางเอกหรือเป็นนางฟ้าอะไรนะคะ แต่คือว่าก็พูดตามเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มาแอบว่าอุ้ยทำตัวเป็นพี่พิมพ์ไม่พูดถึงพี่พิมพ์นะพี่พิมพ์ก็ไม่ได้มาทำตัวแอบแบบว่า พูดจาอะไรอย่างนี้ดีงาม พี่พิมพ์ก็พูดอย่างนี้ของพี่พิมพ์มาตั้งนานแล้วเนาะ เข้าใจไหมคะ ตอนนี้กำลังลวกเส้นค่ะ นี่ค่ะมาให้ดู ตอนนี้เราก็สวิชกล้องนะคะ นี่ค่ะถั่วงอกครับ เราก็นี่ค่ะ เราก็มาลวกเส้นนะคะ มันก็เป็นกระจุกค่ะ พี่ลืมคลายมันค่ะ นี่เห็นไหมคะ เส้นหมี่เขียว แล้วนี่ค่ะเส้นหมี่เหลืองค่ะ เห็นไหมคะ เส้นนี้เขาพร้อมแบบว่า ช่วงนี้เราก็ต้องเปิดไฟให้แรงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องลวกหมูด้วยนะคะ เป็นแม่ครัวหัวป่าค่ะ ลองดูนะคะ แป๊บนะคะเราต้องลวกมันไปค่ะ ค่ะ ลวกนะคะ แป๊บนึงค่ะขอตั้งกล้องสวิชกล้องนะคะ ค่ะ ต้องดูนะคะว่าเส้นสุกเส้นนิ่มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำโอ้นิ่มแล้วค่ะโอ้ shit โทษทีค่ะพูดคำไม่สุภาพค่ะไฟมันร้อนเกินค่ะลืม โอเคค่ะ ลวกเส้น ต่อไปเราก็จะลวกอันนี้นะคะ ลวกหมูค่ะเราก็จะแบ่งครึ่งหมูค่ะของพี่พิมพ์ครึ่งหนึ่งของแฟนพี่พิมพ์ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็ลวกหมูนะคะ เริ่มเบื่อกันหรือยังคะ4 นาทีแล้วนี่ค่ะเราก็ลวกมันไปค่ะ ใช้ตะเกียบไปเคี่ยๆเราขี้เกียจตัดใช้วิดีโอ มีคนเคยถามไม่ใช่มีคนนะน้องๆถามว่า พี่พิมพ์ใช้แอปพลิเคชันอะไรในการตัดต่อวิดีโอ แอปพลิเคชันที่เรียกว่า iMovie นะคะ iMovie ค่ะ ที่นี่ก็4 เหรียญ 99แต่ไม่รู้ที่เมืองไทยเท่าไหร่นะคะ นะคะหมูมันก็จะมีสีพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบื่อกันหรือยังอย่าเบื่อนะคะพี่พิมพ์กับน้องๆเบื่อมากเลยค่ะ ไฟแรงเกินนะคะเราก็เบาลงค่ะ เพราะเดี๋ยวเนื้อมันจะแข็งนะคะเราต้องใช้ไฟ ใครมีสูตรอะไรก็แนะนำได้นะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะ ถ้าหมูสุกนะคะเราก็มาใส่ตรงนี้ค่ะปุ๊บหล่นค่ะ ไม่เป็นไรนะคะน้องๆไม่เห็นพี่พิมก็จะหยิบใส่จานค่ะ นี่ค่ะเป็นถ้วยน่ารักน่ารัก นะคะพี่พิมขอตั้งกล้องนะคะ นี่ค่ะ มันเพิ่มไม่ได้ค่ะสวิชกล้องออกสวิชกล้อง ดูรำคาญนะอย่างนี้บางทีก็รำคาญนะคะพี่พิมพ์ก็รำคาญเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเราก็มาใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ทีนี้พี่พิมพ์ก็จะตักนี่ค่ะลูกชิ้นเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นน้ำซุปใสๆค่ะเราไม่ได้ทำเป็นแบบเผ็ดค่ะวันนี้ ค่ะ ร้อน เกลียดกล้องนี้บางทีนะ อี Socialcam นี้นะดำปริปิดปีต้องหามุมสวยๆช่างเถอะค่ะ สามีพี่พิมพ์ก็คงไม่ทานผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาก๋วยเตี๋ยวค่ะเห็นไหมคะน่าทานไหมเอ่ย สีนี้เห็นไหมครับ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงพริกปรุงอะไรนะคะโอเคนะคะพี่พิมพ์ขอตัวไปทานก่อนค่ะ